คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะบูชาแนลนอกราบมื้อนี้ปะบูจะไปแจกเครื่องเป็นราบที่3ก็คือพวกเขาจะาแจกบางจำนวนนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปแจกเครื่องให้กับทุกคนแต่ว่าคือช่วงนี้เขาจะไปได้แต่เขตเมืองหาเนาะเพราะว่าไปไก่พอได้ <c oughs> เพราะว่าถึกกักบริเวณนะเนาะโอเคเนี่ย ตอนนี้เขากพากันแพ็กเสอร์แล้วกับขนเครื่องขึ้นแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวสมาชิกเขากะมีห่าขนคือเกามีปะบูมีซักกี้มีใส่ฝนมีทิงแล้วก็มีป่านนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวบูจะไปเลยซะาเพราะมือดีบูจะขับรถไปนู่นรถซาตินราสุกุ่าทรงขนก็โทรไปแกทำไมเนาะเอาไมเที่ยวไมเนาะอันนี้อีเมเขากะมาดสวยนิดนึงนี่เขาขนได้ทั้งหลังทั้งเต็มเลยนะทั้งหน้ากัเต็ม สมาชิกขอมข่าวน้องขีคนแม่ไส้คนคนคนตายมารยาทไม่ดีมากเลยแม่อันนี้ก็คือสมาธิขงเ่าเนาะมีสายฝนและกับเครื่องย้อนหลังเขาอีกเนาะเพราะว่าเต็มเลยยานี้จะมีวันนางเขาว่าเขารถเก่งไปนะเลยโชคดีเด้อ Hãy subscribe đi kênh Ghiền Mì Gõ Để không แล้ตอนนี้เนาะพวกเขากลับบ้านแล้วเนาะแต่ว่าของแจกพวกเขากะยังอยู่จํานวนหนึ่งยังอยู่น้อยนึงเนาะและกัแบบ กบเมือ่อยมาเบิดมือแลวก็มีเรียกต่อเนาะก็เลยต้องได้หยุดกันเพียงแต่ทรานี้มีแตใไรที่ว่าอยากได้เนะากะก็สามารถติดต่อมาหาปะบูได้อีกเนาะหรือว่ากายมาแถวบ้านปะบูเนาะก็ติดต่อมาหาได้เดี๋ยวปะบูจะฝากเปืนให้เนาะแล้วก็มาแวรเอาน้ำปะบูดได้เด้อเพราะว่าเขาเป็นยังไครยังมีอยู่จำนวนหนึ่งเนาะแต่ก็ยังโมหลายพอซอยกันได้ปะบูก็จะซอยเด้อมิเตใไร่ี่วะมาร์คคลิปนี้เนะาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่แต่ว่าเขาก็ยังจะพากันไปแจกอีกเนาะก็ยังบ่ยอมแพ้เนาะเพราะว่า หาล็อกดาวของเขาจะไปแจกอีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะแจกห้มันทัวมันถึงเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาหรื่อเดือด้อนหรือวายุเขตไก่เนาะอ่าบ่สามารถไปใส่มาใส่เดี๋ยวปะปูจะมาราทีมาง,งานไปแจกไ้นะโอเคบา,บายบายนะทุกคนบายตอนนี้เนาะเขาจะพาก,กันมาแจกเครื่องแบบภลัยาุเลเพราะว่าเขาจะเอามาให้คนที่่นถูกงยากดีนี่ค่ะต้องได้แบบมนปลามนดกเอามาให้เนาะ พอึบจอดจอดด้วยแม่บอกเครื่องมาให้พูเดี๋ยวนี่ลานว่ะไม่กินเยอาเลยดแม่เนอตงใเดเจ้านะขใจได้เด้อไมิ นี่ขายดีแหแลนะทุกคนเครื่องเบิดเกี่งเลย okay. โอเคมวยอ่ามกเมื่อยละจุวะด้ดยวย <laughs> ขายของดีมากแม่โอเคสำหรับมื้อหน้าพวกเราที่ไปใส่เนาะอย่าลืมฝากติดตามเขาได้เดอ้อบ๊ายบายกูไม่